มีใครเคยคิดไหมครับว่ากล้องฟูจิเนี่ยมันดูเหมือนกล้องฟิล์มมากเลยนะครับแล้วมันมีอยู่หนึ่งรุ่นนะครับที่เขาไปสุดทางมากๆเลยนะครับผมนั่นก็คือ Fuji X Pro สาม นั่นเองนะครับตัวนี้นะครับออกแบบมาให้หน้าตาเหมือนกล้องฟิล์มมากๆเลยนะครับยิ่งถ้าเอามาติดเลนส์มือหมุนเนี่ยผมบอกเลยว่าหล่อเหลาเอาการสุดๆเลยแหละครับผมและที่ผมบอกว่าเขาไปสุดเบอร์ในการเหมือนกล้องฟิล์มมากๆเลยนะครับผมมาดูกันดีกว่ามีอะไรบ้างนะครับอย่างแรกเลยนะครับก็คือช่องมองภาพตรงนี้นะครับคุณสามารถที่จะมองทะลุได้เลยนะครับเหมือนเป็นกล้องฟิล์มปกติเลยนะครับเห็นไหมครับว่ามันทะลุได้นะครับหรือว่าถ้าเกิดว่าคุณอยากจะมองแบบปกติแบบกล้องดิจิตอลนะครับคุณก็แค่กดตรงนี้ปุ๊บมันก็จะมีจอดิจิตอลขึ้นมาบังให้นะครับผมหรือว่าจะกดคลิกตรงนี้ให้มันเป็นกล้องฟิล์มแบบปกติแบบนี้ก็ได้เช่นกันครับแล้วยิ่งวงแหวนการหมุนตรงนี้นะครับเวลาจะปรับนะครับคุณต้องกดตรงนี้แล้วก็หมุนแบบนี้นะครับเหมือนกล้องฟิล์มเลยเห็นไหมฮะหรือว่าจะเป็นตัว ไอ เอส โอ นะครับที่อยู่ในช่องเล็กๆตรงนี้นะครับคุณจะต้องยกตัวนี้ขึ้นแล้วก็บิดปรับแบบนี้นะครับก็ได้อารมณ์กล้องฟิล์มไปอีกนะฮะและอีกหนึ่งอย่างนะครับที่ผมบอกว่าเขาไปสุดเบอร์มากๆเลยนะในการที่จะเป็นกล้องฟิล์มก็คือตรงนี้นะครับเห็นไหมครับว่าบริเวณด้านหลังเนี่ยไม่มีจอดิจิตอลนะครับมีเพียงจอตรงนี้นะครับที่จะแสดงให้เห็นว่าคุณกำลังใช้สีฟิล์มอะไรอยู่นะครับเห็นไหมครับว่ามันเหมือนการถ่ายด้วยกล้องฟิล์มเลยนะที่ถ่ายแล้วไม่เห็นภาพนะครับค่อยไปดูภาพทีเดียวตอนที่คุณอยากจะดูนะครับแถมตรงนี้เขาก็จำลองเหมือนกระดาษที่ตัดออกมาจากกล้องฟิล์มนะครับสวยมากๆเลยและถ้าเกิดว่าคุณอยากจะดูภาพจริงๆนะครับหรือว่ามีบางมุมที่ถ่ายไม่ได้นะครับจริงแล้วจอเนี่ยมันสามารถเปิดออกมาแบบนี้ได้ครับผมคุณก็สามารถที่จะถ่ายภาพหรือว่าดูภาพจากตรงนี้ได้เช่นกันนะครับผมอ่าก็ยังไม่ใจร้ายเกินไปนะครับบอกเลยว่าเขามาสุดเบอร์มากๆครับในการที่จะให้เหมือนกล้องฟิล์มนะครับแล้วเวลาถ่ายนะครับหน้าตามก็จะเป็นประมาณนี้นะครับบอกเลยว่าหล่อเหลาเอาการนะครับมองผ่านๆเนี่ยยังไงก็กล้องฟิล์มเลยสำหรับใครที่ชอบสายคลาสสิกกล้องฟิล์มนะครับบอกเลยว่ารุ่นนี้พลาดไม่ได้ครับและเขาไม่ได้เหมือนกล้องฟิล์มแค่รูปร่างภายนอกนะครับบอกเลยว่าสีของฟูจิเนี่ยมันคือกล้องฟิล์มชัดๆเลยนะครับผมถ้าคุณแต่งดีๆเดี๋ยวมาดูภาพที่ได้กันดีกว่านะครับว่ามันจะเหมือนกล้องฟิล์มแค่ไหนไปดูกันครับ ก็สามารถจัดได้ที่ร้านกล้องสีชมพูซูมคาเมร่าเลยนะครับ